สำหรับในวันนี้ เราจะมาดูลายมือ คนที่มีเกณฑ์ที่จะ ได้รับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับหรือมีชื่อเสียงโด่งดังทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเป็นยังไงไปดูกันนะฮะ สำหรับวิชานะครับการทำนายโชคชะตา นะครับด้วยลายมือนั้นนะครับหรือวิชาหัตถศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาเก่าแก่แม่นยำสูงก่อนที่เราจะเข้าไปชมคลิปดีๆนะครับฝากท่านผู้ชมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วย แล้วเราไปติดตามพร้อมๆกันครับผมจุดสังเกตแรกเลยนะครับสำหรับคนที่จะประสบความสำเร็จนะครับได้รับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะฮะหรือว่าเป็นที่รู้จัก โด่งดังในสังคมนะฮะเรามีเกณฑ์อะไรกันบ้างสังเกตที่เส้นอาทิตย์ Line of Sun นะฮะหรือ Line of Apollo ก็ได้นะครับที่ฝรั่งเขาเรียกกัน มันเป็นเส้นที่เกิดจาก บริเวณเนินจันทร์นะฮะหรือบริเวณข้างล่างของฝ่ามือเนี่ย แล้ววิ่งพุ่งตรงเข้าไปบริเวณ ใต้โคนนิ้วนางนะครับหรือบริเวณเนินอาทิตย์นั่นเองลักษณะของเส้นที่ดีนะครับจะต้องเป็นเส้นที่ยาว สวยคมชัดลึกนะฮะแล้วไม่มีเส้นอุปสรรคนะครับหรือเส้นขาดเส้นขวางใดๆเนี่ยมาตัดยิ่งนะครับเส้นออกมาดีเท่าไหร่นะครับชื่อเสียงเกียรติยศ นะครับมันก็จะดีตามเส้นนี้ ถ้ายิ่งบริเวณปลายเส้นนะฮะสังเกตดูแตกออกเป็นสามง่ามนะครับหรือบางคนเรียกตรีศูนย์ก็ได้ความหมายก็คือในภายภาคหน้าเนี่ยเขายิ่งจะประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปอีกยิ่งมีชื่อเสียงโด่งดัง ประสบความสำเร็จได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศนะครับไปในสิ่งที่ต้องการนะฮะหรือจุดที่สูงสุดของเขาเลย คนแบบนี้นะครับเป็นคนที่ ประสบความสำเร็จได้หลายด้านมีช่องทางสำเร็จหลายทางเป็นคนมี connection เยอะ มีโอกาสที่จะรู้จักคนนั้นคนนี้นะครับอุปถัมภ์ค้ำชูครับหรือว่าแนะนำไปสิ่งดีๆให้คนคนนี้ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังครับถ้าเขามีสัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยอยู่บนเส้นอาทิตย์ด้วยแล้วความหมายก็คือ ดวงชะตาของเขาเนี่ยจะได้รับการปกป้องคุ้มครองอุปถัมภ์ค้ำชูให้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนะครับจนประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้เลยนอกจากเพื่อนๆนะฮะจะสังเกตจากเส้นอาทิตย์แล้วให้สังเกตจากบริเวณเนินอาทิตย์ด้วยถ้าช่วงนั้นเนี่ยเนินอาทิตย์เนี่ยก็คือเนินบริเวณใต้โคนนิ้วนางของเขาเนี่ยนะครับลักษณะอวบอิ่มนะครับสีชมพูละเลื่อเลยว่ากันว่านะครับเนินอาทิตย์เนี่ยถ้าของใครเนี่ยอวบอิ่มอูมสวยเลยนะฮะมันจะเป็น เรียกว่าเป็นเสน่ห์ดึงดูดบ่งบอกถึงความเป็นผู้นำนะฮะเป็นคนมีความทะเยอทะยานอยากจะประสบความสำเร็จ บริบูรณ์พูนผลไปด้วยลาภยศเงินทองนะครับและผู้อุปถัมภ์ที่จะผลักดันให้คุณ ประสบความสำเร็จนะครับได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอันนี้ก็เป็นจุดสังเกตแรกบนมือนะครับเรามาดูแบบที่สองกันบ้างนะครับให้เพื่อนๆสังเกตที่บริเวณเส้นวาสนาของเขามากจะบ่งบอกถึงเรื่องของ อาชีพ ความมั่นคงในชีวิต และโอกาสต่างๆที่จะเกิดขึ้น เส้นวาสนานะครับจะเกิดจากบริเวณใดก็ได้บนมือ และเป็นเส้นสวยเลย วิ่งพุ่งขึ้นไปบริเวณเนินเสานะฮะหรือบริเวณใต้โคนนิ้วกลางนั่นเอง เส้นวาสนาที่สวยนะครับจะต้องเป็นเส้นที่คมชัด บ่งบอกถึงหน้าที่การงานที่มั่นคง มีเป้าหมายชัดเจน มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงสำหรับเส้นวาสนานะฮะที่เกิดจากบริเวณเนินจันทร์ตรงนี้ บ่งบอกถึงว่าคุณเนี่ยจะมีความช่วยเหลือนะฮะมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับจากสาธารณะเลย หรืออาชีพที่เหมาะสมเนี่ยเป็นอาชีพเกี่ยวกับสาธารณะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค้าขายออนไลน์ หรือเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะฮะที่เขา สามารถที่จะสาธารณชนนะครับที่จะผลักดันให้คุณเนี่ยร่ำรวยประสบความสำเร็จได้นั่นเอง อีกจุดหนึ่งนะฮะสำหรับคนที่มีเส้นวาสนาแล้วไปบรรจบกับเส้นอาทิตย์ แสดงถึงความพยายามของคุณเนี่ยนะครับรับรองว่าจะบรรลุผลบรรลุเป้าหมายตามที่คุณมุ่งหวังอย่างแน่นอน เพราะว่าเส้นอาทิตย์เนี่ยนำพาไปสู่ความมีชื่อเสียงเกียรติยศ นะฮะความมั่นคงในชีวิตของคุณอยู่แล้ว หลังจากที่เรานะครับสังเกตจากเส้นอาทิตย์นะฮะและเส้นวาสนากันแล้วนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ผมจะให้เพื่อนๆลองสังเกตดูก็คือสัญลักษณ์ดีๆนะฮะอยู่บนมือ ถ้าคุณนะครับมีสัญลักษณ์รูปดาวนะฮะหรือสตาร์เนี่ยเหมือนตามภาพนี้เลย เกิดขึ้นบริเวณเนินอาทิตย์นะครับรับรองว่าช่วงนั้นเนี่ยชีวิตของคุณเนี่ยจะรุ่งเรืองก้าวหน้าประสบความสำเร็จได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับไปจุดสูงสุดที่คุณมุ่งหวังได้อย่างแน่นอน แต่ถ้าหากคุณมีรูปสามเหลี่ยมนะฮะเกิดขึ้นบนเนินอาทิตย์นะครับหรือเนินพฤหัสบดีก็ได้ ตรงนี้เนี่ยบ่งบอกถึงเรื่องของสติปัญญาที่เฉียบแหลม คุณมีความสามารถในการบริหารจัดการนะครับงานของคุณองค์กรของคุณ และโอกาสของคุณนะฮะให้คุณเนี่ยประสบความก้าวหน้าเจริญในหน้าที่การงานได้อย่างแน่นอน เป็นไงบ้างครับ สำหรับเรื่องของการพยากรณ์ลายมือเนี่ยนะครับ มันก็คือแนวโน้มจากสถิตินะฮะหรือตำราที่เขาได้เขียนกันไว้ นอกจากมีสัญลักษณ์ หรือมีเส้นที่บอกไปแล้วเนี่ยมันจะต้องดูองค์ประกอบรอบข้างไปด้วย เพราะว่าลายมือของทุกท่านนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ทุก สี่ถึงหก เดือนนะฮะขึ้นอยู่กับการกระทำของเราด้วยส่วนหนึ่ง ขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตประจำวันของเพื่อนๆด้วยส่วนหนึ่งนะฮะแต่ความสำเร็จที่แท้จริงของทุกท่านเนี่ยนะครับมันก็ไม่พ้นในเรื่องของความสามารถของตัวเอง ความพยายาม ความบากบั่นที่จะประสบความสำเร็จ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่ทุกท่านจะต้องทำอยู่แล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกท่านนะครับ กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่องด้วยแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ